กรณีรัฐมนตรีว่าการศึกษานฤมลภิญโญสินวัฒน์สั่งสถานศึกษาทุกแห่งงดจัดงานที่มีบรรยากาศรื่นเริงทุกประเภทเป็นเวลา1 ปี บอกขอให้พิจารณาค่ะตอนนี้ร้านทำชุดเกี่ยวกับขบวนพาเหรดมีการยกเลิกกันแทบจะร้องไห้และกลุ้มใจกันหมดเพราะแม่แม่หวังจะให้เด็กๆได้ใส่เด็กๆก็รอใส่ในสิ้นเดือนเด็กบางคนถึงกับร้องเพราะโรงเรียนยกเลิกเพราะเป็นช่วงแข่งกีฬาสีแล้วมายกเลิก1 ปีแล้วผู้ประกอบการร้านชุดจะอยู่ยังไงมีการเยียวยาเขาไหมบางคนลงทุนไม่ใช่น้อยระยะเวลาขอให้พิจารณาใหม่เถอะ อันนี้เนี่ยอยากจะ กราบ พระองค์ท่านรอ10เพคะ ถ้าพระองค์ท่านทรงทราบ หม่อมฉันลีน่าจังมั่นใจว่าพระองค์จะต้องสั่ง ให้กระทรวงศึกษายกเลิกคำสั่งนี้เพคะ เพราะไอ้พวกรัฐมนตรีพวกนี้มันบ้า มันอยากเอาใจเจ้าจนแบบไม่คิดถึงว่าเศรษฐกิจประเทศจะเป็นยังไงเพคะ หม่อมฉันเข้าใจพระองค์เพคะพระองค์เมื่อวานนี้ ตอน 1:30 ก็รีบประกาศเลย เพราะว่ากลัวไอ้พวกรัฐมนตรีพวกนี้ สั่งแบบทำให้ประชาชนเดือดร้อน พอประชาชนเดือดร้อนเนี่ยเขาก็มาด่า กับใครอ่ะ เขาก็เข้าใจผิดทำให้มีปัญหากับสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็เพราะไอ้พวกรัฐมนตรีนักการเมืองเหี้ยๆพวกนี้เพคะ เนี่ยกราบเรียนพระองค์ให้ทรงทราบเลยเพคะ ว่าข่าวนี้ถ้าพระองค์ทรงทราบขอให้พระองค์ทรงมีคำสั่ง ไปยังกระทรวงศึกษาธิการไปยังอีนักการเมืองอีนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีกระทรวงศึกษา ว่าให้ยกเลิกคำสั่งนี้เพคะ เพราะว่าประเทศชาติมันต้องเดินต่อไป เศรษฐกิจอะ ร้านทำชุด มันไม่ใช่ว่าเด็กๆมันเสียใจร้านทำชุดคนงานเย็บชุด โรงเรียนทั่วประเทศค่าเสียหายเนี่ย มันเป็นพันล้านนะเพคะพระองค์ท่าน นักการเมืองเหี้ยๆพวกนี้ มันคิดแต่จะเอาใจพระองค์ท่านเอาใจสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็เวลาประชาชนเดือดร้อนน่ะประชาชนก็ไม่เข้าใจพระมหากษัตริย์ อยากให้พระองค์ได้ทรงเมตตาเพคะ ได้ทรงมีคำสั่งไปยังอี นฤมลภิญโญสินวัฒน์ไอ้พวกนักการเมืองเร็วๆพวกนี้เกลียดมันมาก ไม่เคยทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ นึกอยากจะสั่งอะไรก็สั่งไม่ได้คิดว่ามันเศรษฐกิจมันกระทบ และหม่อมฉันก็เข้าใจพระองค์เพคะว่าพระองค์ไม่ต้องการให้ ประสบนิกรของพระองค์ต้องเดือดร้อนเพคะหม่อมฉันเข้าใจพระองค์เพคะ ขอให้พระองค์รีบสั่งด่วนเลยเพคะ ให้นางพิญนฤมลพินโยสินวัตรกระทรวงศึกษาบอกอย่าทำอย่างนี้เลย เด็กๆอ่ะเขาเป็นเยาวชนของชาติเขาต้องมีการทำกิจกรรมชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปเราจะไปบังคับให้เขาเนี่ยต้องมาเศร้าโศก1 ปีอ่ะมันไม่ใช่เรื่องค่ะพระองค์เพคะ ขอให้พระองค์ช่วย สั่งอีนฤมลให้ยกเลิกคำสั่งนี้เลยเพคะ อีพวกนี้พวกนักการเมืองน่ะมันเหี้ยมันเลว ไม่ได้ดูเลยว่าคำสั่งของสำนักพระราชวังเขาออกมาตั้งแต่ 1:30 เพราะเขารู้ว่าพวกมึงจะประชุมกันตอน 10 โมง เขารีบมีคำสั่งมาเลยว่าให้ไว้ทุกเฉพาะพระบรมวงศานุวงศ์แปลว่าญาติของร.10และญาติของ พระพันปีหรือว่าญาติของร.9ที่ไว้ทุก1 ปี ไม่งดงานเรื่องเลินเขาประกาศเลยแต่พวกมึงอะงี่เง่าอีพินโยอีนฤมลอีสารเลวอีสัตว์ งี่เง่าที่สุด แล้วงานลอยกระทงงานคริสต์มาสงานปีใหม่งานวันเด็กงานกีฬาสีหยุดหมดมันจะต้องให้เด็กมันเศร้ากันทั้งปีเลยหรือยังไง